สวัสดีครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆเทรดเดอร์ทุกคนนะครับ วันนี้ก็พบกันนะครับในช่วงสายนะครับ สิบนาฬิกายี่สิบเอ็ด นาทีนะครับ อัปเดตนะฮะมุมมองการเทรดนะครับ แล้วก็แผนเทรดในวันนี้กันนิดหนึ่งนะครับ เบื้องต้นตัวกราฟราคานะครับทองคำนะปรับตัวขึ้นมานะครับ เรียกว่าอยู่ในช่วงของการ pullback นะฮะตอนนี้นะครับนะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับนะก็ pullback ขึ้นมาถึงบริเวณโซน entry ของเขาแล้วนะครับโซนนี้เป็นจุดนะครับ short นะครับสำหรับ follow sell แล้วก็ take profit นะครับบริเวณแนว swing up นะครับซึ่งแน่นอนฮะเทรนด์ตอนนี้นะครับนะอ่าเป็นกรอบ swing up นะครับนะอยู่ในช่วงของการปรับฐานนะครับซึ่งกรอบที่มองปรับฐานสำหรับตัวกราฟทองคำเนี่ยมองไว้ที่นะครับบริเวณนะฮะ Fibo ห้าสิบ นะครับนะมองไว้ที่บริเวณ Fibo ห้าสิบนะครับเป็นเป็นกรอบแรกๆนะครับนะส่วน นะครับจะเบรกได้ไหมหรือจะปรับฐานแล้วเบรกหลุดหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยนะครับ trade setup นะครับหรือว่าแผนเทรดเนี่ยเราจะ take ออกที่บริเวณ สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า นะครับนะฮะถึงบริเวณ สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ยูโรต่อออนนะครับนะตรงกรอบนี้จะเป็นกรอบที่เราจะเทรดกันนะครับส่วนแผน B นะครับแผน B ให้รอกรอบเดียวก็คือบริเวณสวิงนะครับนะที่เขาปรับฐานเนี่ยนะครับนะตรงนี้จะเป็นกรอบหลักที่เราจะรอจังหวะในการเข้าซื้อนะฮะสำหรับตัวนะกราฟราคาทองคำนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับเพื่อนๆเทรดเดอร์นะครับที่เทรดนะครับก็อาจจะ follow นะครับจังหวะ short ระยะสั้นกันก่อน แล้วก็รอจังหวะสวิงปรับฐานแล้วค่อยหาจังหวะ follow นะครับตามแนวโน้มขาขึ้นนั่นเองนะครับนะงั้นตอนนี้นะครับออเดอร์ที่ผมถือก็ sell อยู่นะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังจะ sell บริเวณนี้ไม้หนึ่งนะครับแล้วก็ลงไปเก็บที่ สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า นะครับถึง สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ยูโรต่อออนนะครับซึ่งเป็นกรอบบริเวณราคาสวิงครับ ส่วนนะครับตารางข่าววันนี้นะครับอ้างอิงจากตัว investing dot com นะครับแล้วก็ตัว finviz dot com นะครับสำหรับตารางปฏิทินข่าวนะครับจะมีตัวเลขสำคัญในช่วงเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาทีนะครับตัวเลขที่จะมีการประกาศออกมาจะเป็นจำนวนคนที่ยื่นขอรับสวัสดิการว่างงานต่อเนื่องนะครับสำหรับตัวค่าเงินดอลลาร์นะครับแล้วก็จะมีการแถลงข่าวอันนี้ของยูโรนะครับก็สำหรับภาพรวมนะครับวันนี้สกุลเงินที่มีแนวโน้มสวิงแรงก็จะมีนะครับยูโรนะครับมีดอลลาร์นะครับยูโรเนี่ยเริ่มตั้งแต่ช่วงหนึ่งทุ่มสิบห้านาทีนะครับเป็นข่าวเรื่องของการปรับดอกเบี้ยนะครับแล้วก็แถลงการนะครับนโยบายการเงินของธนาคารกลางยุโรปหรือว่า อี ซี บี นั่นเองนะครับตรงนี้ก็ต้องติดตามกันสำหรับเพื่อนๆที่เทรดค่าเงินยูโร ยู เอส ดี นะครับนะส่วนดอลลาร์จะมีข่าวตั้งแต่หนึ่งทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับไปจนถึงช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหรือว่าประมาณสามทุ่มตรงตามเวลาบ้านเรานะครับสำหรับสถานะค่าเงินนะครับอ้างอิงจากตัว finviz dot com นะครับ สกุลเงินที่ปรับตัวแข็งค่ามากที่สุดนะฮะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือสกุลเงิน เอ ยู ดี ยู เอส ดี นะครับแล้วก็อ่อนค่าเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัว Japan นะฮะถึงมีถึงแม้ว่าจะมีเรื่องของปัจจัยข่าวเข้ามานะครับนะฮะเรื่องของการเข้ามาแทรกแซงค่าเงินแล้วก็ส่งผลทำให้สกุลเงิน Japan เนี่ยแข็งค่าขึ้นในช่วงสั้นๆนะครับอันนี้ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ในส่วนของสกุลเงินที่เทียบ Japan นะครับปรับตัวร่วงลงเมื่อวานนี้นะครับนะสำหรับวันนี้นะครับ Japan กลับมาติดลบอีกครั้งนะครับนะก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าภาพรวมนะฮะสำหรับสกุลเงิน Japan เนี่ยจะมีการแข็งค่าขึ้นได้ในระยะกลางไหมนะครับซึ่งเบื้องต้น นะครับตอนนี้นะฮะถึงแม้ว่าจะมีการปรับตัวลงมานะนะครับแต่ว่าก็มีแรงซื้อเข้าซื้อกลับอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็สำหรับสกุลเงิน Japan นะครับตอนนี้นะครับนะฮะก็กลับมาติดลบอีกครั้งส่งผลทำให้นักลงทุนเนี่ยนะครับนะทยอยนะครับเทขาย Japan อีกครั้งด้วยนะครับถึงแม้ว่าจะมีมาตรการเข้ามาแทรกแซงค่าเงินก็ตามนะครับนะแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ต้องติดตามกันดูต่อไปนะครับเพราะว่าสกุลเงินเยนเนี่ยอ่อนค่าในรอบหลายสิบปีเลยทีเดียวนะครับนะฮะการที่จะพยุงค่าเงินหรือว่าเข้ามาแทรกแซงเนี่ยก็อาจจะทำได้ยากนะครับนะก็ต้องติดตามกันครับ นะฮะเบื้องต้นสำหรับทองคำในช่วงเช้านะครับ sell สั้นรอจังหวะ follow buy นะครับบริเวณ สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ครับ
Don't stop, go, go, get it, get it. Don't stop, go, go, get it, get it, it, it.